เอ้า โธ่พอกำลังจะถ่ายปุ๊บปล่อยเลยเหรอลูกอ่ะหยิบให้ใหม่พอหยิบให้ใหม่ โอเค ชอบมากเลยค่ะหนูชอบมากเลยค่ะ เอ้า เร็ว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 เดี๋ยวคนนี้ดีกว่าเดี๋ยวคนนี้ดีกว่า อัญญาระวังลูก เอาเอาอัญญานี่พ่อไงนี่พ่อไงลูกพ่อนี่พ่อลูก พ่อเองนี่พ่อเองลูก นี่พ่อเองพ่อพ่อพ่อ พ่อเองนี่พ่อเองอ่ะไปหาป้า มนุษย์ปะ น้องพีทำอะไรครับ ทำอะไรลูก หนูทำเอาล้อออกมาอย่างเงี้ยเหรอ ให้มันพังอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ มันอยู่ข้างในดูดี
หืม ใครทำครับ
ผมเปิดไว้ให้ดู
เปิดไว้ทำไม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันทูที่ไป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 
หนูเป็นเปิดประตูให้
แล้วล้อมันหลุดออกมาแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ล้อมันหลุดออกมาเลยอ่ะ บ๊ายบายลูก
มันดูสองข้าง ไปมีสองอัน
อ่ะเข้ามาเยอะๆครับเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังเรื่องเมื่อวานนี้
ต้องให้ไหนมันได้ไหมพ่อ
มหากรรม
พ่อให้ไหนได้ไหมพ่อ
เหมือนเหมือนผ่านสงครามมา ใช่ไหม ใช่ไหมมามีมามีเป็นคนเห็นเหตุการณ์ด้วยทั้งหมด
โหเรียกว่า บัตร วี ไอ พี อ่ะ
เอาพ่อ
เหตุเกิดเพราะคนนี้นี่ เรื่องเกี่ยวกับคนนี้กับคนนี้ กับคนที่ถือกล้องอยู่นี้ นี่ รับรองว่า มัน หนังสงคราม หาวิธีมั้ง กินข้าวกันยัง กินข้าวไหมกินข้าวไหมอะไรลูก
เจ้าไปดีให้หน่อยเจ้าไปดีให้หน่อย
ทำไมครับ
อือ อือ
เอาล้อมาครับไหนหนูลองซ่อมเองสิลูกอะ
อือ
ใส่เข้าไปเอง ทำได้ไหม
มันได้ได้ไง
อืม ถ้าหนูแกะออกมาบ่อยๆอะล้อมันหายนะ เข้าใจไหม
เพราะว่ามันอันเดียวดีเดียวเหรอ
ใช่
เพราะว่ามันเล็กดีเดียวเหรอ
เพราะมันเล็กนิดเดียวสิ เดี๋ยวพี่ทีมั่งดีกว่าพี่ทีมีอะไรมาโชว์ลูก
มีมี
อันนี้คืออะไร ทุกคนสังเกตไหมว่า ภาพจากกล้องวันนี้มันดูดีมากเลยอะ
ต้องพูดอย่างนี้ ถ่ายด้วย ไอโฟนสิบห้า
มี